คุณเคยได้ยินคำว่าไอ้พวกเล่นชาโคนี่มันเพื่อนไม่คบไหมคะ เหมือนจะเป็นกระแสที่เกิดขึ้นมาบน TikTok ประเทศไทยในช่วงนี้ อาจจะเห็นผ่านตากันมาบ้าง แล้วก็แน่นอนว่าต้องมีบางคนที่สงสัยแน่ๆ ว่าทำไมตัวเนี้ยมันถึงเป็นเช่นนั้น ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาอธิบายที่มาของกระแสนี้กัน
มันคิดว่ามันตลกมากเหรอวะ
ถ้าอยากรู้ว่าคนเล่นชาโคหนึ่งร้อยชั่วโมงเป็นไงอย่าลืมไปดูคลิปเรานะ
ตาดา ใหม่ เว็บเติมเกมราคาถูก Golden เติมเกม เติมได้ เติมดี เติมไม่มีอั้นสำหรับใครที่อยากเติม แอล แอล นะคะ คุณใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี เท่านั้นนะ รับของเร็วง่าย easy สะดวกสุดๆ ใครที่สนใจอยากเติมเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ไปได้นะ อย่าลืมแอดด้านหน้าด้วยล่ะ แบ่และถ้าคุณอยากติดตามข่าวสารของ Golden เติมเกมก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook ได้เลยนะ หรือไม่ก็ไปกดใต้ลิงก์ description นะ สปอนเซอร์เขาได้อยู่กับเรานานๆ
ย้อนกลับไปเมื่อประมาณเดือน สอง เดือนที่แล้วนะคะทุกคนใน TikTok เนี่ยจะมีกระแสของการจัด tier list อันหนึ่งที่เพื่อนเฟนเนี่ยส่งมาให้แล้วเฟนก็คิดว่าคนที่น่าจะเป็นคนที่ทำให้กระแสนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นคุณอุดมเดชนะคะทุกคน แบบกระแสเพื่อนไม่คบของชาโคอ่ะ ใช่ ที่เขาอ่ะจะมาจัด tier ตัวละครให้พวกคุณได้ดูแบบตลกตลกใน TikTok อ่ะคือมันตลกมากคือเฟยชอบมากไอ tier แม่ป้อนข้าวนี่เฟยเล่นทุกตัวเลยสุดยอด แล้วทำไมกันนะ ผู้คนถึงมองชาโคเป็นแนวเดียวกันแบบนั้นไปได้ จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ที่ไทยนะคะ ที่ไม่ชอบชาโคต่างประเทศก็ไม่ชอบเหมือนกันค่ะ แทบจะเกลียดไปเลยเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึง base ของตัวละครกันหน่อยดีกว่านะ ชาโคย่อให้ง่ายๆ Chaos ความวุ่นวายกลหน ก็คือชื่อจริงของเขา ทุก skill ของเขาเนี่ยถูกออกแบบมาให้สร้างความน่ารำคาญให้ได้มากที่สุด อธิบายง่ายๆนะทุกคน Passive ตีหลังแรง หนียาก skill Q หายตัว ฮ่าฮ่าเมื่อกี้ยังเห็น ผ่านไปสักแป๊บ เอ้า แม่งหายไปไหนวะ ต่อไป skill W ตั้งกล่อง วางกับดักที่ fear อย่างนาน และแถมยังจะมี เอ โอ อี โอ พูดเลยว่าโคตรน่าเกลียด ต่อไปเป็น skill E ปามีดไม่มีอะไร แต่ปาท้ายสุดอย่างแรง หัวแตกแถม slow skill R ร่างแยก สายเวทตัวระเบิดแรง สายกายภาพตัวตีแรง คิดง่ายๆนะคะ ตัวปลอมเวลาระเบิดเนี่ยมัน fear ใช่ไหม ถ้าเราเล่นสายกายภาพ เราไม่ตีมันจนตาย เราก็เจ็บ ถ้าเราตีมันจนตาย เราก็โดน fear ส่วนสายเวท เอาตัวปลอมมาล่อๆให้เราตีถูไปถูมาสักพัก ตัวปลอมมันแตกเราตาย วิธีเล่นชาโคเนี่ยมันง่ายมากเลยทุกคน มันมีสามวิธีหลักๆเอง หนึ่ง ทำตัวน่ารำคาญ สอง ทำตัวน่ารำคาญแต่ใช้ตัวปลอม สาม ทำตัวน่ารำคาญกด emote สไลด์หนอน และก็ใช้ตัวปลอมช่ำๆ แค่เนี้ย คือโดย base ของตัวมันอะถูกสร้างมาให้น่ารำคาญอยู่แล้ว มันทำให้เราไม่กล้าเล่น เพราะว่ามันจะหายตัวมาตีเราตอนไหนก็ไม่รู้อะ มันทำให้เรารู้สึกหลอนไปหมดเว้ยว่าแบบเออต้องตีใครออกไปตี creep ได้ไหม แค่ตัวละครยังพอทน เจอคนเล่นเป็นกูพอเลย ยังกับปีศาจทุกคนอยู่ฝั่งตรงข้ามเล่นอย่างโหดอย่างกับพิงวอร์ดตัวจริงมาเอง แต่พอมันอยู่ฝั่งเราอะทุกคนยังกับเป็นตัวตลกบาร์กี้ เป็นตัวที่อยู่ฝั่งไหนอ่ะก็เกลียดได้หมดเลยเพราะมันมีเส้นบางๆกั้นไว้ระหว่างตัวที่มันสร้างความน่ารำคาญกับตัวไร้ประโยชน์อ่ะทุกคนเส้นมันบางมาก สรุปง่ายๆเลยนะ ชาโคมักจะเล่นกับใจคุณก่อนในช่วงแรก และหลังจากนั้นคุณก็จะหลอนไปทั้งเกม จากคำว่าฮ่าฮ่าฮ่าแกไล่ไม่ทันหรอกจะกลายเป็นฮ่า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 แกทำอะไรไม่ได้เลยว่ะ อย่างนั้นน่ะ พอวิ่งไล่ไปก็โดนกล่องรัวๆพองี้ล่ะค่ะทุกคนคนก็ถึงเกลียดชาโคกันโดยเฉพาะไอ้พวก main เนี่ย และที่เพื่อนไม่คบเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนที่ดีที่สุดคือตัวเราก็ได้ค่ะ <laughs> เฟยจะเล่าให้ฟังว่าเฟยเคยเจอเพื่อนคนหนึ่งเล่นชาโคมันเล่นชาโคบ่อยมากเลยนะ แล้วมันก็เห็นฝั่งตรงข้ามเล่นชาโคเหมือนกันใช่ปะแล้วแบบฝั่งตรงข้ามเล่นชาโคไม่เป็นมันเป็น main ชาโคใช่ปะแทนที่มันจะพิมพ์แบบคนปกติอะ จี จี easy jungle diff อะไรเงี้ยคนเขาจะพิมพ์กันอย่างนั้นใช่ปะแต่สิ่งที่มันพิมพ์คือมันพิมพ์ไปว่าชาโคตัวนั้นพลาดอะไรไปบ้างในเกมนั้นอะมันทำอะไรพลาดไปบ้าง มันเป็นจิตวิทยาที่แบบ ยิ่งกว่าการพิมพ์ด่าอีกอะก็คือบอกว่ามันพลาดตรงไหนมันอาจจะดูดีใช่มันก็ดูดีนะ จริงๆมันก็ดีแหละ มันอาจจะหวังดีก็ได้นะ แต่เราแค่รู้สึกว่าพอแม่งเป็นชาโคอะ ไอ้นี่แม่งต้องไม่ได้หวังดีกับอีฝั่งตรงข้ามแน่นอนอะ โอ้ นั่นแหละค่ะทุกคน คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะ ถ้ามีใครอยากเสริมเติมอะไรจากที่หนูเฟยพูดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
เราต้องทำคือวางหูเว้ย วางหู เจอ call center ทำไงครับทุกคน วางหูครับวางหู